สวัสดีค่ะพี่น้อยนะคะ วันนี้พี่น้อยจะมาคุยถึง เรื่องที่ต้องระวังนะคะ เพื่อที่จะลดความเสี่ยงในการโดนภาษีย้อนหลังนะคะ วันนี้พี่น้อยก็จะมีมาแนะนำด้วยกัน4เรื่องนะคะ ลองมาดูกันนะคะ ทุกวันนี้นะคะก็จะเห็นว่าสรรพากรนะคะเร่งจริงเร่งจังที่จะตรวจสอบข้อมูลภาษีย้อนหลัง โดยเฉพาะในกลุ่มของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ เรื่องที่1นะคะคือตรวจจริงจับจริงปรับจริงนะคะ ซึ่งสรรพากรเองในทุกวันนี้นะคะ ก็มีการตั้งทีมตรวจสอบตั้งทีมเก็บข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการให้ทางธนาคารส่งข้อมูลเงินเข้า ซึ่งในกรมสรรพากรเองนะคะ ก็ได้ตั้งทีมตรวจสอบข้อมูลในการค้าขายออนไลน์ โดยให้ทางธนาคารส่งข้อมูลจำนวนครั้งของรายการเงินเข้าบัญชีเกินจาก 3,000 ครั้งหรือ 400 ครั้งนับรวม ยอดเงินเข้า 2 ล้านให้สรรพากรนะคะ ดังนั้นหากเราไม่อยากเป็นหนึ่งใน คนที่จะต้องมีความเสี่ยงในการโดนตรวจสอบภาษีย้อนหลังนะคะ เราก็ควรที่จะ ยื่นภาษีให้ถูกต้องเข้าสู่ระบบภาษีอย่างถูกต้องจะดีกว่านะคะ เรื่องที่2ที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย เราลองมาดูนะคะว่าถ้าเราเนี่ยมีรายได้เกิน 1,800,000 บาทแล้วยังไม่เข้าระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม หากสรรพากรจับได้ เราก็จะโดนค่าปรับ 2 เท่าของภาษี 7% ค่าปรับภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นค่าปรับที่สูงมาก และเป็นค่าปรับที่หนักมากสำหรับธุรกิจ ดังนั้นนะคะ ถ้าผู้ประกอบการหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่มีรายได้ เกิน 1,800,000 บาทแล้วยังไม่เข้าระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม ขอให้ระวังตรงนี้ด้วยนะคะ เรื่องที่ 3 วางแผนภาษีผิดธุรกิจอาจล่มได้ ในการทำธุรกิจนะคะ ก็มีหลาย ๆ ท่านที่ให้ความสำคัญกับการเรื่องของการตลาด เรื่องการส่งเสริมการขาย เรื่องการทำโปรโมชั่น แต่คงไม่มีใครอยาก ที่จะทำธุรกิจ ไปพร้อมๆกับมีความกังวลจะโดนภาษีย้อนหลังหรือเปล่านะคะ ดังนั้นเราก็ควรที่จะมีการวางแผนเข้าสู่ระบบภาษีอย่างถูกต้องนะคะ อย่างแรกก็คือ เรื่องการวางแผนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% อย่างที่2ก็คือการวางแผนในการจัดทำเอกสาร บัญชีในการเรียนรู้เรื่องบัญชีเพื่อที่จะจัดทำข้อมูลเอกสารบัญชีส่งให้สรรพากร เรื่องที่3นะคะคือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ คือในการตั้งราคาสินค้าที่ขายนะคะ อย่าลืมว่าเราจะต้องมีภาษี 7% อยู่ในราคาขายของสินค้านั้นด้วยนะคะ เรื่องที่4ทำให้ถูกต้องตั้งแต่แรกย่อมง่ายกว่า ก็คือในการทำธุรกิจนะคะ เราก็ควรที่จะ มีการวางแผนรูปแบบของการทำธุรกิจนะคะ ก็คือเราจะทำในรูปแบบของบุคคลธรรมดา หรือจะทำในรูปแบบนิติบุคคล และก็ต้องทำความเข้าใจนะคะว่ารูปแบบของนิติบุคคลกับรูปแบบของบุคคลธรรมดามีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรนะคะ หากวันนี้เราทำธุรกิจในรูปแบบของบุคคลธรรมดา เราก็จะต้องเสียภาษีในรูปแบบของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา และเราก็ต้องมาพิจารณาตัวเองก่อนนะคะว่าเรามี ค่าลดหย่อนมากน้อยแค่ไหน แล้วคุ้มค่าไหมถ้าเทียบกับธุรกิจแบบรูปแบบของนิติบุคคล ข้อดีของการทำธุรกิจในรูปแบบของนิติบุคคลนะคะ คือ แม้ว่า รูปแบบของนิติบุคคลจะต้องมีการจัดทำบัญชี จะทำงบการเงินเพื่อส่งสรรพากร แต่อย่าลืมนะคะว่าในการวางแผนภาษีในการเสียภาษีของรูปแบบนิติบุคคลเสียภาษีน้อยกว่าบุคคลธรรมดา และถ้าหากว่ามีการตรวจสอบภาษีย้อนหลัง รูปแบบของนิติบุคคลก็จะมีเอกสารที่จัดทำบัญชีไว้อยู่แล้ว ดังนั้นแนะนำให้จะทำธุรกิจในรูปแบบของนิติบุคคลจะดีกว่าค่ะ หากมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเกี่ยวกับการ ทำธุรกิจแบบนิติบุคคล สามารถ inbox มาสอบถามพี่น้อยได้นะคะ ครบทุกเรื่องบัญชี ประหยัดภาษี by พี่น้อย สวัสดีค่ะ